Talk to you.
และตอนนี้นะคะปีโป้ก็ได้อยู่ในบูธของ Mercedes-Benz ค่ะ ซึ่งครั้งนี้ทาง Mercedes-Benz ได้เตรียมรถยนต์ไว้หลากรุ่นเลยล่ะค่ะ และโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมากมายไว้รอรับผู้ที่มารับชมเข้าบูธของ Mercedes-Benz ซึ่งข้อมูลต่างๆ เหล่านี้เราจะทราบกันได้ยังไงใช่ไหมคะ ทาง Mercedes-Benz ค่ะ ได้เตรียม digital guide นะคะ ไว้ให้คำแนะนำกับท่านผู้ที่เข้ามาร่วมชมในบูธในครั้งนี้ จะเป็นยังไงตามปีโป้มาดีกว่าค่ะ ครั้งนี้รถยนต์ไฮไลท์มีกี่รุ่นคะที่นำมาโชว์ในครั้งนี้ค่ะ
ไฮไลท์วันนี้จะมี สาม รุ่นหลักๆนะครับ จะเป็นตัว E สองร้อย นะครับคูเป้ครับเพิ่งเปิดตัวใหม่กับตัว E สองร้อย Cabriolet
ค่ะ
ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น E สองสองศูนย์ ดี ครับ เป็นรุ่นขายดีของในตลาดในเมืองไทยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ
อืม
มีตัวนี้
ค่ะ
เป็น E จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี นะครับ โฟร์เมติก จะเป็นตัวแรกที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
อื
และเป็นไฮบริดปลั๊กอินครับ
ม